เอกเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนที่จังหวัดร้อยเอ็ด พ่อแม่ของเขาบอกว่า ยายข้างบ้านที่รู้จักกันดีเสียชีวิต ก็เลยจำเป็นต้องกลับไปร่วมงาน ซึ่งหมู่บ้านที่ว่านี้ เอกเคยได้อยู่อาศัยมา จนอายุได้ประมาณสองขวบ แม่ก็พาออกเดินทางไปที่กรุงเทพ ไปหาทำงาน หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยได้กลับบ้านเกิดที่หมู่บ้านแห่งนี้เลยสักครั้งเดียว ด้วยความที่ปู่ย่าตายายของเขา ต่างก็พากันตายจากไปจนหมดแล้วนั่นเอง มันก็เลยไม่มีเหตุผล ที่พ่อแม่จะต้องพากลับไปเยี่ยมบ้าน เอกในตอนนั้น อายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ม สอง มันเป็นช่วงปิดเทอม เขาก็เลยไม่ได้อะไร คิดว่าอย่างน้อยๆก็จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดสักครั้ง เพราะไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะได้กลับไปที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกสักครั้ง บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้กลับเลย พอมาถึงในหมู่บ้าน บ้านของเขาที่เคยได้อยู่อาศัยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆพอไม่ได้มีคนอยู่มาสิบกว่าปี พ่อแม่ก็ไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้ง มันก็เลยค่อนข้างที่จะทรุดโทรมเป็นอย่างมาก แม่พ่อก็แม่จะบอกให้ลุงป้าน้าอา พากันมาสอดส่องดูแลให้หน่อย แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่ใช่บ้านของตัวเอง ใครจะมาสอดส่องดูแลสักขนาดนั้น และงานศพของยายข้างบ้าน มันก็จัดอยู่ที่บ้านของคนตายเลย ไม่ได้ไปจัดอยู่ที่วัดเหมือนอย่างในเมือง คืนแรกนั้น เอกก็ไปร่วมงานพร้อมกับพ่อแม่ ซึ่งเขาไม่ได้รู้จักใครเลย เพราะจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปตั้งแต่อายุขวบสองขวบ ยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรขนาดนั้น เขาแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าเคยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาก่อน ทีนี้หลังจากที่พระสวดงานศพเสร็จเรียบร้อย เขาก็เดินกลับมาที่บ้านของตัวเองพร้อมกับพ่อ เหลือแค่แม่เท่านั้นที่อยู่เล่นงานเฮือนดีที่บ้านของเจ้าภาพไป จะได้พูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนบ้านแถวนั้น หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันหลายปี ทีนี้ด้วยความที่เอกนั้นเป็นเด็กกรุงเทพ เขาไม่ค่อยที่จะเข้านอนเร็วเท่าไหร่นัก ต้องมีสี่ห้าทุ่มนู่นเลยถึงจะนอนหลับได้ เขาก็เลยได้แต่นั่งดูโทรทัศน์เล่นมือถือไป ทีนี้ด้วยความเบื่อหน่าย ได้ยินแต่เสียงแม่ของตัวเอง ที่เล่นงานเฮือนดีอยู่บ้านข้างๆกัน เอกก็เลยอยากจะรู้ว่าแม่เล่นอะไรกันแน่ทำไมถึงได้เสียงดังสักขนาดนั้น เอกก็เลยได้เดินลงไปดู ซึ่งตอนนั้นแม่ของเขา กำลังเล่นการพนันอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เพราะเกิดมา ก็ยังไม่เคยจะได้เห็นคนเล่นอะไรแบบนี้ เขายืนดูแม่ของตัวเอง เล่นไปไม่ถึงสิบนาที ก็เลยรู้สึกเบื่อเบื่อ เอกก็เลยได้ตัดสินใจ เดินสำรวจดูในหมู่บ้านแห่งนี้ดีกว่า อยากจะรู้เหลือเกิน ว่ามันมีอะไรบ้าง แม้ว่าเขาจะเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆก็ตาม แต่มันก็ไม่เคยได้อยู่ในความทรงจำของตัวเองเลยสักนิดเดียว เอกเดินผ่านบ้านงานศพไปไม่ถึงร้อยเมตร มันก็เป็นสี่แยก เขาก็เลยได้ตัดสินใจเลี้ยวซ้าย จากนั้นก็เดินไปตามถนนในซอยนั้นไป ซึ่งมันค่อนข้างที่จะมืดเหมือนกัน เพราะเสาไฟข้างถนนนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะห่างๆกันไม่ใช่น้อย มันก็เลยมีความมืดและก็สว่างเป็นจุดๆ เอกเดินไปเรื่อยครับ จนกระทั่งได้เดินไปถึงสามแยก เขาก็เลยได้ตัดสินใจเลี้ยวซ้าย ที่นี่พอเอกได้เลี้ยวซ้ายไปแล้ว เขากลับได้เห็นยายแก่คนหนึ่งกำลังเดินอยู่ ซึ่งเอกไม่รู้หรอกนะครับว่า ยายแก่คนนี้เป็นใคร ก็คงจะเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละ เขาก็เลยยิ้มยิ้ม เดินผ่านยายคนนั้นไปไม่ได้อะไรมากมาย แต่พอจังหวะที่เขาได้เดินผ่านยายคนนั้นไปแล้ว มันกลับได้มีกลิ่นหอมๆของอะไรบางอย่างลอยเข้ามาเตะจมูกจังๆเอกอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นหอมแบบไหน เพราะเขาเอง ก็ไม่เคยจะได้กลิ่นอะไรแบบนี้มาก่อน ก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มันเป็นกลิ่นของอะไรกันแน่ รู้แต่เพียงว่ามันเป็นกลิ่นหอมๆก็เท่านั้นเอง ทีนี้พอเขาได้เดินผ่านยายคนนั้นไปแล้ว ก็เลยได้หันหลังกลับมามอง มันก็ทำให้เอกนั้นรู้สึกแปลกอกแปลกใจไม่ใช่น้อยครับ เพราะยายแก่คนนั้น หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ถ้าจะบอกว่ายายแกได้เดินเลี้ยวไป เขาคิดว่าตัวเอง ก็น่าจะมองเห็นอยู่นี่นะ เพราะว่ายายค่อนข้างที่จะแก่มากๆอายุน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีเลยด้วยซ้ำ ทำไมถึงได้เดินเร็วสักขนาดนี้ ทั้งนั้นที่เพิ่งเดินผ่านไปยังไม่ถึงห้าวินาทีเสียด้วยซ้ำ แต่เอกก็คิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่า มันอาจจะถึงบ้านของยายก็ได้ ยายก็เลยได้เลี้ยวเข้าไปในบ้าน คงจะเพิ่งกลับมาจากงานศพละมั้ง จากนั้นเขาก็เดินต่อไป เอกเดินไปเรื่อย จนกระทั่งรู้สึกว่า มันแทบจะไม่มีบ้านคนแล้ว เพราะมันเป็นต้นไม้มืดๆไม่ได้มีแสงไฟข้างทางแต่อย่างใด เราก็เลยได้คิดนะครับว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็นท้ายหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านคนแล้วล่ะมั้ง เอกก็เลยได้ตัดสินใจ เดินกลับทางเดิมดีกว่า ทีนี้พอเขาได้หันหน้ากลับคืนมา เอกถึงกับต้องสะดุ้งตกใจ เพราะว่าเขาเห็นยายแก่คนเดิม กำลังเดินมาทางนี้ มันก็ทำให้เขานั้นถึงกับงงเป็นอย่างมาก มันก็ทำให้เขาถึงกับงง ได้แต่เดินกลับบ้านของตัวเองไป ในใจก็คิดสงสัยนะว่า ยายแก่คนนี้มาจากไหนอีก ทำไมถึงได้เดินกลับมา หรือว่าบ้านของยายจะอยู่แถวนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีบ้านคนเลยนี่ ทีนี้พอจังหวะที่เอก จะได้เดินสวนกับยายแก่คนนั้นไป เขาก็หันไปมองใบหน้าของยายแก่คนนั้นนะครับ เพราะอยากจะรู้ว่า ใบหน้าของยายแก่จะเป็นยังไง ทีนี้พอเอกได้เห็นใบหน้าของยายคนนั้นได้อย่างชัดๆมันก็ทำให้เขาดึงกับขนลุกขนชันขึ้นมา เพราะมันเป็นใบหน้าที่ตอบๆเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ใบหน้าของยายแก่คนนี้ผอมเป็นอย่างมาก ทั้งทั้งที่ตัวของแกนั้น ก็ค่อนข้างที่จะอ้วนท้วมสมบูรณ์ แต่ทำไมใบหน้าถึงถึงได้ผอมโซซะขนาดนี้ เอกได้แต่จ้องมองอยู่แบบนั้นไป จนกระทั่งได้เดินผ่านยายแก่ กลิ่นหอมแปลกๆมันก็ได้ลอยเข้ามาติดจมูกของเขาอีกครั้ง มันก็ทำให้เอกนั้นอดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองยายแก่คนเมื่อกี้ ที่ได้เดินสวนกันไป แต่มันก็เหมือนเดิมครับ ทันทีที่เขาได้หันกลับไปมองข้างหลังของตัวเอง ยายแก่คนเมื่อกี้ที่เพิ่งได้เดินสวนกันไปกลับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เขาไม่เห็นมีใครเลย มันกลายเป็นถนนที่ว่างเปล่า มันก็ทำให้เอกนั้นถึงกับแปลกอกแปลกใจ คิดว่ายายแก่คนนี้ บางทีอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ เพราะคนบ้าอะไร จะเดินได้เร็วสักขนาดนั้น แล้วก็มักจะหายไป หลังจากที่เดินสวนกันไปแล้วอีกตั้งสองครั้งแน่ พอคิดได้แบบนั้น เอกก็เลยได้เดินสาวเท้าเขายาวๆ เพื่ออยากจะกลับไปถึงบ้านของตัวเองให้เร็วๆเขาเดินไปจนถึงสามแยก จำได้ว่ามันต้องเลี้ยวขวา เขาก็เลยได้ตัดสินใจเลี้ยวขวาเข้าไป ทีนี้พอได้เดินเข้าไปในถนนเส้นนั้น เดินออกมายังไม่ทันเท่าไหร่ สายตาของเอก กลับได้เห็นว่าใต้เสาไฟข้างหน้านั้น มันได้มีคนคนหนึ่งยืนอยู่ และดูจากลักษณะท่าทาง ก็น่าจะเป็นหญิงแก่ เพราะผมค่อนข้างที่จะยาว และเขาก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกินกับยายแก่คนนี้ ยิ่งพอเดินเข้าไปใกล้ จนมองเห็นคนที่ยืนอยู่ใต้เสาไฟต้นนั้นได้ชัดขึ้นชัดขึ้น มันก็ทำให้ขนบนตัวของเอก ได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมาอีกรอบ เพราะยายแก่ที่ได้เห็นยืนอยู่ใต้เสาไฟต้นนี้นั้น มันก็คือยายแก่ ที่เพิ่งได้เดินสวนเข้าไปทั้งสองครั้งสองครา เอกได้เดินสาวเท้าก็ยาวๆ เพื่ออยากจะผ่านยายแก่คนนี้ไป แต่พอจังหวะที่เขาจะเดินสวนกับยายแก่คนนั้น มันก็ได้มีเสียงคนพูดขึ้นมานะครับว่า มาจากไหนล่ะพ่อหนุ่ม ยายไม่เคยได้เห็นหน้าเลย จากตอนแรกเอกคิดว่าจะไม่ได้หันไปมองยายแก่คนนี้ เขาจะไม่สนใจ คิดว่าจะเดินผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่พอได้มีเสียงพูดทักขึ้นมาแบบนี้ เขาเองก็ไม่ใช่คนหญิงอะไร ยิ่งเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นถึงรุ่นยาย เขาก็เลยได้ตัดสินใจหันไปมอง แต่ภาพที่เขาได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำให้เขานั้นถึงกับขนหัวลุกเสียวสันหลังวาบ เพราะว่ายายแก่ที่เคยได้เห็นยืนอยู่ใต้เสาไฟต้นนี้ มาตอนนี้กลับหายไปไม่มีใครเลย มันก็ทำให้เขาถึงกับงง แล้วเสียงคนพูดถามขึ้นมาเมื่อกี้ล่ะ มันเป็นเสียงของใครกัน ยายแก่คนนั้นพูดมาจากที่ไหน พอเขาไม่ได้เห็นยายแก่ยืนอยู่ที่เดิม มันก็ทำให้เอกมั่นใจแล้วแล้วว่าตัวเองนั้น คงจะได้เจอดีเข้าให้แล้ว จึงได้รีบสาวเท้าก้าวยาวๆ จนกระทั่งได้ไปถึงสี่แยกที่เขาได้เลี้ยวมา เอกจำได้ดีว่าตัวเองต้องเลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับบ้าน แล้วทันทีที่เขาได้เลี้ยวขวาออกไป จากตอนที่เขาได้เดินออกจากบ้านมานั้น มันมีผู้คนมีชาวบ้าน พากันมาเล่นงานเฮือนดีมากมายแทบจะเต็มถนนหน้าบ้านเลยด้วยซ้ำ พอมาตอนนี้ มันกลับกลายเป็นถนนที่ว่างเปล่าไม่มีผู้คนเลย แม้กระทั่งแม่ของเขาเองก็ไม่เห็นแล้ว เอกจึงได้แต่รีบเดินสาวเท้าก้าวยาวๆ เพื่อจะกลับบ้านของตัวเอง ทีนี้พอตอนที่เขาได้เดินผ่านบ้านงานศพนั้น หูของเอก กลับได้ยินเสียงเดิม เสียงของยายแก่พูดขึ้นมาอีกนะว่า ไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม มาจากไหน ทำไมถึงไม่เคยได้เห็นหน้าเลย เอกได้แต่หันควับมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น คนที่เขาจะได้ไปเห็นรูปถ่ายหน้าศพ มันก็คือรูปถ่ายของยายแก่ ที่เขาเพิ่งได้เห็นเดินสวนไปสวนมาทั้งสองสามรอบเมื่อกี้ มันก็ทำเอาเอกนั้น ถึงกับเสียวสันหลังวาบขึ้นมา ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว ซึ่งตอนที่เขาได้มาร่วมงานศพในตอนหัวค่ำนั้น เขายังไม่ได้เห็นรูปถ่ายหน้าโลงศพเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าภาพ เขายังเตรียมรูปไม่ทันแล้วมั้ง เพียงแต่ว่ามาตอนนี้ มันก็มีรูปถ่ายหน้าศพมาตั้งเอาไว้แล้ว เมื่อได้รู้ว่าตัวเองได้เห็นใคร ได้รู้ว่าตัวเองได้เจอผีอย่างจัง เอกก็เลยได้รีบวิ่งเข้าบ้านไปในทันที แม่ได้เห็นใบหน้าลูกชายอย่างเขาแตกตื่น เดินเข้ามาในบ้านอย่างเร่งรีบ ก็เลยได้พูดถามขึ้นมา ไปไหนมาน่ะลูก ทำไมถึงได้ทำสีหน้าแบบนี้ เอกก็เลยได้ตัดสินใจเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อกี้ ให้กับแม่ได้ฟัง พอได้ฟังจบ แม่ของเขาก็พูดขึ้นมานะครับว่า พวกแม่เองก็โดนดีเหมือนกัน พากันนั่งเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่นงานเฮือนดีกันอยู่เมื่อกี้ อยู่ดีๆ ไฟมันกลับดับพึบลง ไม่นานไฟมันก็กลับขึ้นมาติดสว่าง แต่พอจังหวะที่ไฟได้กระพริบสว่างติดขึ้นมานั้น ชาวบ้านก็พากันได้เห็นยาย ชาวบ้านก็พาได้เห็นยายข้างบ้านที่เสียชีวิต มายืนอยู่หน้าโลงศพของตัวเอง ก่อนที่จะได้หายไปต่อหน้าต่อตา ชาวบ้านก็เลยได้พากันแตกกระเจิงออกไปคนละทิศคนละทาง กลับบ้านของตัวเองในทันทีทันใด ไม่มีใครกล้าอยู่เล่นงานเฮือนดี ไม่มีใครกล้าอยู่เล่นงานเฮือนดีกันเลยสักคนเดียว ส่วนแม่เองนั้นก็รีบเดินกลับบ้านนี้แหละ เพราะกลัวจะได้เจอกับยายข้างบ้านอีกนะสิ ได้ยินแบบนั้น มันก็ทำเอาเอกยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ ไม่คิดเลยว่ายายแก่คนนี้จะเฮี้ยนได้ ดีที่ว่าคืนนั้น เขานอนอยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้นอนเพียงลำพังแต่อย่างใด ก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรมากมาย เอกนอนหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่หูของเขากลับแว่ว จนได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึก เพราะได้ยินเสียงของยายแก่พูดถามขึ้นมาว่า มาจากไหนล่ะพ่อหนุ่ม ทำไมยายถึงไม่เคยได้เห็นหน้าเลย มันก็ทำเอาเอกนั้น ถึงก็ต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เพราะไม่อยากได้ยินเสียงของยายแก่คนนั้น เขาไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นไปดูแต่อย่างใด เพราะกลัวว่าตัวเอง จะได้เห็นยายแก่คนนั้นมายืนอยู่ข้างหน้าต่าง จนกระทั่งได้เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือเช้าของวันใหม่แล้ว ซึ่งวันต่อมา พ่อแม่ของเอกก็ยังไปช่วยงานศพยายข้างบ้าน ส่วนเอกนั้น เขาไม่กล้าที่จะไปร่วมงานศพแต่อย่างใด เพราะกลัวจะได้เห็นรูปถ่ายหน้าโลงศพ ที่เป็นรูปถ่ายของยายแก่ เพราะว่าภาพของยายมันติดตาเขาเสียเหลือเกิน จนประมาณช่วงเพลเพลแม่ถึงได้มาชวนเขานั้น ได้ไปถวายข้าวเพลให้กับพระที่วัด จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับยายข้างบ้าน ที่เพิ่งที่เสียชีวิตไป แกอุตส่าห์ออกมาหลอกลอนออกมาให้ได้เห็นแบบนี้ คงจะต้องการส่วนบุญละมั้ง ซึ่งเอกก็ทำตามแม่อย่างว่าง่ายครับ ทั้งๆที่ปกตินั้น เขาไม่เคยจะได้ใส่บาตรพระ ไม่เคยที่จะได้สนใจไปที่วัดเลย ยิ่งเขาได้เป็นเด็กกรุงเทพ หลังเลิกเรียนมาหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเล่นกับเพื่อนๆที่ห้างนู่น ไม่สนใจที่จะไปวัดแบบนี้แน่นอน เอกก็ได้แต่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับยายข้างบ้าน บอกกล่าวยายไปว่า อย่าออกมาให้ผมได้เห็นอีกเลย ผมกลัวแล้ว ผมไม่อยากจะได้เห็นผี ซึ่งหลังจากนั้น เอกก็ไม่ได้เห็นอะไรอีกนะครับ ไม่ได้เห็นผียายข้างบ้านอีกแต่อย่างใด ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเอง ถึงได้มาเจอกับผียายแก่คนนี้ ถึงได้มาเจอผียายแก่ข้างบ้านแบบนี้ได้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด